จะค้นหาในสิ่งที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการพุธเช้าข่าวสพทในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม VTR ของโรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทองจังหวัดชลบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต3ไปชมกันเลยครับ
โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 บริหารโดย นางสาวนิชาทิพย์ ดิษฐอาริยกูล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง ประวัติโรงเรียน โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2519 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ด้วยความร่วมมือของชาวบ้านในตำบลหนองปรือ และตำบลโป่ง โดยมีกำนันเขื่องทองใบ กำนันตำบลหนองปรือในขณะนั้น เป็นผู้บริจาคที่ดินให้กับทางราชการประมาณ 5 ไร่ 3 งาน 53 ตารางวา ตามหนังสือสำคัญที่ทางหลวงเลขที่ชบ 0061 เพื่อใช้ที่ดินดังกล่าวในการก่อสร้างอาคารเรียน เนื่องจากพื้นที่ของโรงเรียนอยู่ติดกับวัดเขาโพธิ์ทอง จึงตั้งชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง เริ่มทำการสอนเมื่อวันที่ 2 กันยายน ปีพุทธศักราช 2519 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บุคลากรโรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 11 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และบุคลากร 2 คน แผนผังโรงเรียนอินโฟกราฟิก
ด้านการบริหารวิชาการผู้เรียน90%ผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษา ครู90%มีแผนการจัดการเรียนรู้ครูงานการวิเคราะห์ผู้เรียน ครู100%จัดทำแผนกิจกรรมการเรียนรู้และบันทึกหลังแผน ครู90%จัดการรายงานการใช้สื่อ การใช้เครื่องมือวัดผลประเมินผล ครู100%ได้รับการนิเทศจากผู้อำนวยการ และนำผลการนิเทศไปพัฒนา ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ SAR โดยรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงาน บุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบผู้เรียน95%ได้รับการช่วยเหลือตามระบบ การบริหารจัดการโรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง 5M Model M1 Man ครูมีคุณภาพและเป็นแบบอย่างที่ดี M2 Moral นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม จริยธรรม M3 Management การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม M4 Money มีการระดมทุน ทรัพยากร การลงทุนเพื่อการศึกษา M5 Material มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงปริมาณ ใช้นวัตกรรมการติดตาม กำกับ นิเทศอย่างเป็นระบบ เชิงคุณภาพ บริหารเชิงคุณภาพ ส่งผลดีต่อการบริหาร ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และมีการพัฒนามากขึ้น ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ ผลให้โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 3 ดาว รางวัลตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา 2563 ถึง 2567 รางวัลวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 ตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทองได้ดำเนินงานตามนโยบายของผู้อำนวยการ และดำเนินการตามนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 เรียนดีมีความสุข จับมือไว้ไปด้วยกันไปได้ไกล ขอบคุณค่ะ